ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นเคสที่สี่นะครับ ที่วันนี้ทางชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับนำโดยหลวงพ่อเจ้าวาดวัดวังขนายนะครับ แล้วก็ร่วมด้วย ท่านจิรเสกวัฒนมงคลนะครับ หรือพี่นิ่มโกบอพี่ใหญ่ใจดีของเรานะครับ มาลงเคส ของคุณยายมณีเปิดปัญญานะครับ อายุ เจ็ดสิบแปด ปีนะครับ ตรงนี้เรียกว่าชุมชน
บางคลองมันตะแกครับ
ป่าคลองอ่าครับผมเป็นชุมชนเดียวนะครับ วันนี้สี่เคสนะครับ อาการป่วยเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกนะครับ เดินเหินไม่ได้นะครับ กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ มาประมาณสามปีจำเป็นต้องใช้แพมเพิร์สนะครับ แล้วก็ของใช้ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ แล้วก็นี่วันนี้มี พี่ใหญ่ใจดีของเรามาลงเคสเหมือนเดิมครับ
ครับสวัสดีครับ พวกเราชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้วันนี้ได้มีโอกาสมาช่วยพี่น้องชาวธนบุรีสี่คน รวดสี่เคสที่ ต้องการแพมเพิร์สผ้ารองต่างๆครับ รู้สึกมีความยินดีและดีใจมากครับที่มีโอกาสได้ช่วยพี่น้องชาวเขตธนบุรีครับ
ประธานชุมชนหน่อยครับ
ครับผมพูดในนามคนป่วยนะครับขอขอบพระคุณทางชมรมที่มาช่วยชาวชุมชนประคองมาตะแกนะครับมีความเดือดร้อนท่านก็มาช่วยครับ
ครับพี่ต้องหน่อยครับเป็นสะพานบุญวันนี้
ครับขอขอบคุณชมรมสองล้อใจบุญผู้เกื้อหนุนและสขนิ่มนะจีเสกวัฒนมงคล ที่ไม่เคยทอดทิ้งพ่อแม่พี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับคุณยาย กล่าวอะไรหน่อยไหมครับ
พูดเลยนะขอบคุณมาก
ขอขอบคุณมากค่ะ ที่มาเยี่ยมมาเยียนกัน ขอบคุณมากๆ
ครับก็ยินดีกับคุณยายด้วยครับที่ พวกเราก็มาช่วยในเบื้องต้นนี่แค่เป็นเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ
ครับวันนี้พี่นิ่มโกบอก็ได้นำแพมเพิร์สมามอบให้กับทาง เคสผู้ป่วยเคสนี้ใช้ได้น่าจะมีถึง สามสี่ เดือนนะครับ ก็ดีใจกับคุณป้านะครับที่ยังมี ผู้ใหญ่ใจดีที่ยัง ในเมื่อณเวลานี้เป็นวิกฤตของโรคโควิดนะครับทางพี่นิ่มโกบอก็ไม่ทอดทิ้ง พี่น้องประชาชนนะครับก็ขอให้ พี่ๆทุกท่านนะครับได้รับบุญกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอโชคดีกันทุกคนนะคะ